เหมือนเดิมนะคะ จากรายการซองไรเดอร์ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสามนะคะ ยังเป็นไอที่ฮักหลายในมื้อนี้ลองซอยในเด้อ ใครขอ
น้องแอนขอ
แอนไหน
น่าจะเป็นแอนเมานะดูทรง
และว่าชีวิตผู้สาวจนจน มีอายสนใจ สู้กับเรื่องใด ยามแพ้อายให้กำลังใจเสมอ โชคดีที่มีอายอยู่ ปลอบใจทุกเรื่องที่เจอ ยิ้มให้เสมอยามน้องท้อใจ คนที่เพิ่นงามแค่อายยังตามหาน้องจนเจอ เชื่อใจได้เด้อห่างไกลแต่เจอใครทำอายหวั่นไหว ให้อายนั้นคิดฮอดน้อง ประคองทั้งดวงใจก็ทักเขาไว้ ให้แน่นแน่น ขอบคุณที่จับมือไว้ ทุกช่วงเวลาของชีวิตโอ้เลยเลือกคนบ่ผิดสำหรับหัวใจ โอ้ อ้าวยังเป็น ยังเป็น ที่จับมือไว้ ไม่ขีดเดียวเลยนะ ยามคิดขาดบ่อยากมีอย่างมีอาเป็นแฟน ฟ้าพันปันแต่งสายแดงผูกแขนจะพอกัน ที่โปรดอย่าทิ้งว่ากันมีน้ำตา รอบเดียวได้ไหมพี่ เป็นห่วงสุขภาพ เมื่อกี้บอกรอบเดียวปุ๊ดไปเลย ตักชับชับไปเลย ฝากผลงานเพลงนี้กับคนที่อกหักในค่ำคืนนี้แล้วกันนะจ๊ะ อ้าว ดอกมือที่เบิดกลิ่นก็ไร้ซึ่งแมงลงดอก สิ้นกลิ่นหอมจำยอมร่องรอสู่ดิน เปรียบใจเขาที่เศร้าหักเจ้าดอกไม้บ่ไทยตั้งหลักเคยบอกหัก วันนี้เพิ่งบอกลา เจ้าจำปา หากว่าเจ้าใจพังเบอย่าเพิ่งเมาสิ คนโลเล สิไปเสียดายเหตุหยัง